มีละครดีๆที่เกี่ยวกับกฎแห่งกรรมมาฝากครับ ครับก็อย่างที่ผมจั่วหัวข้อไว้อะครับ วันนี้มีเรื่องดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนอ้อแต่ก่อนอื่นเลย ผมอยากจะถามทุกคนว่าทุกคนในที่เนี่ยเชื่อในเรื่องเวรกรรม และเรื่องของกฎแห่งกรรมกันหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้จะมีใครที่เชื่อและไม่เชื่อบ้าง แต่ยังไงผมก็เชื่อว่าคนไทยและชาวไทยอย่างพวกเราอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อเรื่องนี้กันอยู่แล้ว และมันก็ไม่น่าเป็นที่แปลกใจเลยที่พวกเราชาวไทยนิยมการทำบุญ คือการทำบุญนั้นจริง ๆ แล้วอ่ะไม่ได้เกี่ยวอยู่แค่ที่ว่าเราเข้าวัดทำบุญตักบาตรนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือแต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะเวลาผมได้ยินคำว่าทำบุญอ่ะผมจะนึกถึงวัด คือนึกถึงการเข้าวัดทำบุญตักบาตรเท่านั้นนะครับ แต่จริง ๆ แล้วบุญนั้นน่ะไม่ได้มีอยู่แค่ที่การทำบุญตักบาตรแค่นั้น การทำความดีของเราในทุกๆวันน่ะทุกอย่างล้วนเป็นบุญได้หมด เช่น การที่เราช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือเพื่อน เวลาที่เพื่อนทุกข์หรือต้องการความช่วยเหลือ การพาคนชราข้ามถนนนี่ก็คือบุญอย่างหนึ่ง เอาล่ะ แต่วิดีโอเนี่ยผมไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องบุญและบาปอะไรเจาะลึกขนาดนั้นหรอกครับฮ่อแต่ที่แน่ๆคือวันนี้ผมมีข่าวดีมาฝาก ข่าวดีที่ว่านี้ก็คือละครเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรมโดยเฉพาะ ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ยาวอยู่พอสมควร คือมีทั้งหมด สามร้อย กว่าตอน ละครเรื่องนี้มาจากสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ทีวีจ้าจริงจ้า ซึ่งทุกคนในที่นี้จะหาชมได้ใน channel ที่มีชื่อว่าสามเสียน Official ตามที่ผมขึ้นไว้ให้ดูครับ ในตอนนี้ผมก็ได้ดูละครเรื่องนี้จบหมดแล้ว และละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ดีมากๆ ละครที่ว่านี้มีชื่อว่าที่นี่อเวจีนิเวศ คือเป็นละครที่เกี่ยวกับเรื่องของบุญและกรรม กับสิ่งที่เราทำว่าเราทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น เราทำดีก็จะได้ดีทำไม่ดีก็แน่นอนครับ มันไม่มีทางได้ดีอยู่แล้ว ถ้าเราทำไม่ดี เราก็ต้องรับสิ่งที่ไม่ดีกลับมาเช่นกัน พูดถึงเรื่องบุญและกรรมแล้วสำหรับเรื่องนี้นั้น ถ้าคนที่เชื่อก็ถือว่าดีกันไป เพราะอย่างน้อยพอเราเชื่อแล้ว เวลาที่เราทำความดี เราก็จะมีความสุข คือเราก็จะมีกำลังใจที่จะทำดีต่อไป เพราะเรารู้ว่าการทำดีของเรานั้นไม่ได้สูญเปล่า แต่จะให้ดีที่สุดก็คือ พอทำดีแล้วอย่าไปยึดติด คืออย่าไปยึดว่าเราทำดีแล้วเราต้องได้ดีกลับมา คือจะได้ดีหรือไม่ได้ดีกลับมาก็อย่าไปยึดติดเลย จะเป็นการดีที่สุด ที่แน่ๆคือเวลาที่เราทำดีแล้วเราก็จะมีความสุข เราจะรู้สึกโปร่งโล่งเบาและสบายตัว ผิดกับการทำชั่ว ไม่ต้องอะไรหรอก ยังไม่ต้องถึงตอนที่เราทำชั่วหรอก ไม่เชื่อคุณก็ลองสังเกตตัวเองดูดีๆสิครับ เวลาที่เราคิดไม่ดี หรือคิดไปในทางอกุศลไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม แวบแรก สิ่งแรกที่เราจะได้รับก็คือความทุกข์ใจใช่ไหมล่ะ นั่นแหละครับ แค่คิดไม่ดีเราก็ไม่มีความสุขแล้ว ถูกไหมครับ ผ่านเรื่องของคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงคนที่ไม่เชื่อกันบ้างสำหรับคนที่ไม่เชื่อนั้น จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกนะว่า กฎแห่งกรรมหรือโลกหลังความตายนั้นมีจริงหรือเปล่าแต่ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่ามีอย่างแน่นอนและด้วยความที่ผมเชื่อว่ามีผมจึงรู้สึกสงสารและเห็นใจกับคนที่เชื่อว่ากฎแห่งกรรมและโลกหลังความตายนั้นไม่มีอยู่จริงคือประมาณว่าไม่ว่าเราจะทำดีหรือไม่ดีเราก็ไม่ต้องชดใช้หรือไม่ต้องรับอะไรจากมันเลยลองคิดกันดูเล่นๆนะครับถ้าสมมติโลกหลังความตายไม่มีหมายถึงสวรรค์นรกอะไรไม่มีคือทำดีก็ไม่ต้องไปสวรรค์ทำชั่วก็ไม่ต้องตกนรกเรื่องนี้ก็ถือว่าโชคดีกันไปคือถ้าไม่มีใช่ไหมเราทำอะไรไว้เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแต่ในทางกลับกันและทางตรงกันข้ามแล้วถ้าเรื่องพวกนี้เกิดมีขึ้นจริงๆล่ะแล้วเราดันเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ในตอนที่เรามีชีวิตอยู่พอเราไม่เชื่อแล้วเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำจะทำชั่วอะไรเราก็ทำเพราะเราเชื่อว่าทำชั่วไปยังไงก็ไม่ต้องตกนรกหรือได้อะไรไม่ดีไม่ดีกลับมาอย่างแน่นอนนี่แหละครับคือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนที่คิดในด้านนี้คือตอนเราทำอ่ะเราก็ไม่คิดหรอกพูดง่ายๆว่าเราก็ทำไปตามอำเภอใจของเราแต่อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเรื่องของกฎแห่งกรรมบุญกับบาปและโลกหลังความตายสวรรค์นรกนั้นมีจริงพอวันไหนที่เราเสียชีวิตลงไปแล้วเราจะต้องตกนรกเพื่อรับโทษจากการที่เราเคยทำไม่ดีเอาไว้คุณว่ามันคุ้มกันไหมล่ะใช่แล้วครับมันไม่คุ้มเลยและไม่มีอะไรที่จะคุ้มด้วยโอเคครับเอาเป็นว่าไม่ว่าเรื่องของโลกหลังความตายและเรื่องของกฎแห่งกรรมนั้นจะมีจริงหรือไม่ยังไงก็หมั่นทำความดีเอาไว้ก่อนดีกว่าครับทุกคนเพื่อความสบายใจของเราเอาล่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมอยากจะกล่าวถึงในวันนี้ทำดีได้ดีแน่นอนครับทุกคนขอให้โชคดีครับ